วัสดีครับทุกคน วันนี้ผมจะพาไปดูของสะสมในวัยเด็ก เป็นของสะสมในช่วงยุค 90 เนื่องจากเก็บไว้นานจนขี้ฝุ่นเกาะเต็มไปหมด วันนี้เลยจะมารีวิวว่ามีอะไรบ้าง พร้อมทั้งทำความสะอาดและจัดเก็บให้เรียบร้อย
Monster Kill.
อันนี้เป็นการ์ดจากการ์ตูนเรื่อง Powerpuff Girl ได้จากการซื้อนม1แพ็ค รู้สึกแพ็คหนึ่งจะมี 6 กล่อง ได้การ์ดมา 2-3 ใบ ถ้าจำไม่ผิดนะครับ ต่อไปการ์ดดิจิมอนภาค 2 เป็นการ์ดแข็งนะครับ ผลิตปี 2000 ซื้อจากขนมถุงถุงละ 5 บาท ส่วนอันนี้เป็นการ์ดแข็งเหมือนกัน มาจากการ์ตูนเรื่องปังปอนนะครับ อันนี้เป็นการ์ดจากการ์ตูนเรื่องเลกูล่าต็อก ผลิตปี 2002 เป็นการ์ดที่รักมาก พอเลิกเรียน จะเอาเงินทั้งหมดที่เหลือไปซื้อมาจนหมด ขนมที่แถมการ์ดคือขนมปาร์ตี้ จำได้เลยว่าตอนนั้นกินเยอะจนฟันผุต้องไปอุดฟันกันเลยทีเดียว ส่วนชิ้นนี้เป็นของเล่นจากเรื่องคลัตช์เกียร์ ได้จากขนมแคมปัส โดยเราต้องต่อเอง ส่วนชิ้นนี้นะครับ เป็นเหรียญจากการ์ตูนเรื่องโปเกมอน มีทั้งแบบเหรียญธรรมดาและเหรียญแบบดีด ผลิตปี 2001 ได้จากขนมแคมปัส ถุงละ 5 บาท 1 ถุงมี 1 เหรียญ ส่วนชิ้นนี้เป็นเหรียญทรงกลมจากเรื่องอุลตร้าแมนและดิจิมอน มีทั้งแบบเหล็กและแบบพลาสติก ผลิตปี 2000 ชิ้นนี้เป็นของเล่นจากเรื่องดิจิมอน ซื้อมาโดยไม่รู้ด้วยซ้ำว่าเล่นยังไง แต่เห็นมันน่าสะสมดี เลยซื้อมาเก็บไว้ ส่วนชิ้นนี้เป็นเหรียญจากการ์ตูนและหนังของทางดิสนีย์ มีลักษณะเป็นเหรียญทรงกลม มีหลากหลาย เช่นสีทอง สีเงิน สีเขียว สีเหลือง ชิ้นต่อไปเป็นการ์ดเกมการ์ตูนดิสนีย์ โดยซื้อจากขนมปลาสวรรค์ทาโร่ฮีโร่ โดยแบ่งเป็นหมวดสี เช่น สีแดง สีชมพู สีฟ้า สีเขียว โดยมีทั้งหมด 158 ใบ คิดเป็นเงิน ใบละ 5 บาท จะเป็นจำนวนเงินเท่ากับ 790 บาท หรือ 790 ถุง มาที่สมุดสะสมสแตมป์ที่มีสแตมป์แค่ดวงเดียว ของข้างในส่วนใหญ่จะเป็นการ์ดต่างๆ จากการ์ตูนเรื่องโปเกมอน ดิจิมอน มีทั้งแบบ 3 มิติและการ์ดธรรมดา มาที่ของชิ้นสุดท้าย เป็นสมุดสะสมสติกเกอร์การ์ดยูกิ ซึ่งสมุดเล่มนี้ผมไม่ทราบวันที่ผลิต แต่น่าจะอยู่ในช่วงตอนผมเรียนประถม ซึ่งถ้าเราสะสมครบ เราจะได้เครื่องเล่น PlayStation 1 ซึ่งตอนนั้นเป็นอะไรที่ยิ่งใหญ่มาก การที่เด็กคนหนึ่งจะมีเครื่องเล่น PlayStation 1 ไว้ในครอบครอง สุดท้ายนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ และกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องของเราด้วยนะครับ ขอบคุณครับ